สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ ดูเส้นทางพี่น้องเอาเส้นทางก่อนเลย พี่ๆแกวิ่งได้ไงเนี่ย โอ้ ทางนาที่ไถแล้ว สวัสดีครับ แล้วก็ฝนตกลงมาซ้ำ โอ้ มิดยางพี่น้องมิดยางเลย เปิดตัวกับสายลันนี่แหละ โอ้ ของถลุม มาดูว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ครับพี่น้อง ดูเส้นทางเขา อยากให้เจ้าโซนิกมาวิ่งเนี่ยเส้นทางนี้ โอ้ โหดไม่โหดดูเอาพี่น้อง ดูการที่เขาเทดินทิ้งไว้ครับ หลายกองเลย ฝั่งนู้นก็สองสามกอง อันนี้ก็กองหนึ่ง โอ้ ถ้าเจอกระเตอร์เฮฟนี่จะขนาดไหนครับนี่ เปิดตัวกับคันเดก้าครับ ต่อมาก็คือ กำลังเดินทางมาแล้วนี่ รถไทยเนี่ยหล่อแท้ <laughs> โอ้นึกว่าใครนึกว่าใคร เจ โอ เจ็ด อี ครับคันนี้รถเสียยอด มีลมไหมยางรถเสียยอดนี่ ประหยัดลมนะนี่ไม่ค่อยบีบแตรดอกรถคันนี้ เดี๋ยวมามาดูขุมพละกำลังครับของแต่ละคัน โอ้เส้นทางโหดมากพี่น้อง โอ้เขาบอกว่าเล่นกันโหดแต่เช้าเลยพอดีตอนเช้าผมมาไม่ทันนะพี่น้อง ไปถ่ายอีกทีมหนึ่งมาครับ อันนี้สายแล้ว บรรยากาศก่อนเที่ยงนี่กินข้าวยังนี่ น่าจะเกือบเกือบเที่ยงครับตอนนี้นี่ โอ้ค่อนข้างไกลครับ ไปนืนออกมาประมาณสัก สองถึงสามร้อยเมตรได้ครับ คันนี้เดลก้าเหมือนกัน ใช่คันหัวสปริงไหมนี่ น่าจะใช่นะ อู้ มาชมขุมพลังเดก้าครับ ผ่านหรือไม่ผ่านไหวหรือไม่ไหว ไปร่องไหน อ๋อร่องนี้แหละ ร่องเดิมร่องเดิม ไม่ต้องสับหรอกเดี๋ยวหมด โอ้ นืดนืดนืด นืด โอ้แรงแรงแรงฮะ ผ่านหรือไม่ผ่าน หน้าตรงนี้โหดมากพี่น้องนี่ด่านสุดท้ายนี่ โอ้ปีนแล้วสับร่องแล้วสับร่องแล้ว มันจะไปฝั่งไหนครับนี่ ไปฝั่งไหนก็เจอแต่ทางโหดๆ ไหวไม่ไหว โอ้ขนาดผมเดินเนี่ยยังลำบากครับ อยู่ไม่อยู่ โอ้ไม่อยู่ครับพี่น้อง แรงแรงแรง <laughs> โอ้ในเกณฑ์จะจอดรอไปพร้อมกันนะครับนี่ หรือยังไงครับ โอ้ตรงนู้นก็โหดนะพี่น้องก่อนทางขึ้นก็โหดเหมือนกัน เนืดเนืดน่วมน่วม งานนี้ โอ้ ขนาดมอไซค์ผมยังขี่เข้ามาไม่ได้ครับต้องจอดแล้วเดินเข้าครับ โอ้ แม้กันหน้าเนาะ ปอด พุ่งหนืดเกือบสามร้อยเมตร หาชมยากครับพี่น้อง ถ้าเจอสายลั่นนี่จะขนาดไหนครับนี่ พูดแล้วอยากให้เจ้าโซนิกมาดิวะ โอ้ พื้นที่เดิมตรงนี้ก็คือเขาไถนาไว้แล้วนะพี่น้องไถนาไว้แล้วครับ แล้วทีนี้ดินตรงนี้ก็จะเป็นดินแบบ เหนียวเหนียวครับ ไม่ใช่ดินทรายสักร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จะเป็นเหนียวเหนียว โอ้ อยู่กับทีมงานกิจถาวรครับเหมือนเดิมเช่นเดิม ใกล้ๆฝั่งนี้แหละ ตอนนี้อยู่ ตรงนี้บ้านอะไรเนาะนี่ น่าจะเป็นบ้านนนกลางครับ บ้านนนกลางตำบลจอมพระ หมู่อะไรตรงนี้ เอา เดี๋ยวมาดูเสียยอดครับไหวหรือไม่ไหวเอาร่องไหน มาดูเสียยอดจะปีนร่องไหนครับนี่จะไปยังไง ไหวหรือเปล่าครับ รถแรงรถแรงคอมันเร็ว อู้หัวจัดเส้นทาง รอยบังฝุ่นนะนี่ เสียยอดไหวไม่ไหว อู้จะหอนโชว์ไหมนี่ อู้สับแล้วครับสับแล้ว สับร่องนะ ไม่กล้าไปร่องเดิมครับมันลึก โอ้ เนื้อจัดเนื้อจัด ไหวไม่ไหวเสียยอด โอ้ ต้องหอนนะไม่ได้ต้องหอน ถ้าไม่หอนไม่ไหวนะพี่น้อง ฝุ่นแรงครับ เดี๋ยวผมต้อง ใช้ความเร็วนิดหนึ่งครับ ถ่ายข้างหลังนี่มองไม่เห็นฝุ่นจัด โอ้ เจ็ดอีเจ็ดอี เอาตรงนี้โหดเหมือนกัน ไหวไม่ไหว โหดไม่หมด ไปแบบเนิบๆนะนี่ แรงแรงแรง น่าจะ เฟืองช้าหรือว่า ช่วงท้ายได้เหมือนกันครับนี่ ไปแบบเนิบๆเลย เอา ด่านสุดท้าย ไหวไม่ไหว โอ้ไปรองเดิมนะพี่น้องไปรองเดิม ไม่เป็นครับตรงนี้ค่อนข้างอันตราย อุ้ยหมดไหมนั่นหมดไหมหมด หมดไหม หมดไหมหมดหมดแล้วเสียยอดหมดเลย โอ้โห ต้องถอยกำลังครับถอยกำลังก่อน อันตรายอันตราย เอาไหมเอาไหมเอาร่องไหม โอ้ร่องนี้ไม่ไหวพี่น้องร่องนี้ไม่ไหว เอ๊ะทำไมทำไมนี่ครับประสบการณ์ประสบการณ์ โอ้เสียยอดนี่ประสบการณ์ล้นเหลือครับ นี่ นี่คือประสบการณ์นะไป เอาร่องไหมร่องไหน อู้ไม่ยอมไม่ยอม เอา เปิดดินใหม่เลย ไปฝั่งนู้น ไม่ใช่จะโหดกว่าเดิมมาเสียยอดนี่ อู้ขอดูครับมาเสียยอดจะไหวหรือไม่ไหว อู้ ลงไปนี่ สี่สิบเซนได้ครับ โอ้ ลำบากยากเข็นเลยแบบนี้ ผ่านแล้วครับ โอ้ฝีมือฝีมือนี่ประสบการณ์นะพี่น้อง ประสบการณ์มีไว้ มีไว้ให้แก้ไข <laughs> เอาจะผ่านไหมตรงนั้นจะผ่านไหมนั่น โอ้ได้อยู่ครับ เอามาฝั่งนี้ด้วย อันนี้เมกา กลับไปฝั่งนู้นนะ โอ้ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมันเร็วครับเสียงนิ่มๆนี่ อเมริกานี้มาใหม่แล้วนี่ ทีมงานกิจชัยบ่ โอ้ เจ้าฝาท้ายฉีกอยู่ไหนนี่ มายัง อ่ะเดี๋ยวเราดูที่แมคโครหน่อยครับ เอา มาชมที่ขุดกันหน่อยครับใกล้ๆตรงนี้ โอ้ เจ้าฝาท้ายบ่นี่ มาแล้ว <laughs> กิจถาวรอำเภอท่าตูม อยู่กับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม โอ้ เขาไถแล้วนะนี่ไถแล้วลอกออกอีก ยังไม่ต่ำพอเขาว่าอย่างนั้น แอร์เทิร์น คันนี้ลั่น ลั่นอยู่นี่เมื่อกี้ผมฟังเสียงขนาดเข้ามาตัวเปล่ายังโห น่าติดตามแล้วนี่คันนี้นี่ เดี๋ยวมารับฟังครับว่า ความลั่นของเขา จะพุ่งทางหนึ่งตรงนี้ มีความไพเราะเพราะพริ้งหรือไม่ หรือว่าจะอยู่ <laughs> โอ้ดินก็หนักครับนี่เพราะว่าฝนตกมาใสนะมีความชื้นอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกับเจ้าคันนี้แหละ ออกกันยาวๆเลยจะอยู่หรือไม่อยู่ครับ ระยะทางเกือบประมาณสามร้อยเมตร เกือบถึงแหละ แต่สองร้อยถึงแน่นอนนะผมว่านี่ ใส่ดินค่อนข้างเยอะครับ โอ้ ตามดูครับพี่น้อง อยู่ไม่อยู่ บรรยายไม่ถูกเลย ดูเอาดูเอา ผมต้องหาที่เดินนะพี่น้อง มองไปฝั่งไหนก็เจอแต่ความหนืดน่วม ไหวไม่ไหว เอาใจช่วยครับเอาใจช่วย มีเท่าไรเหยียบให้หมด เหยียบไปทะลุไปเลยคันเร่งอ่ะ <laughs> โอ้ มันมันมัน คนถ่ายมันนะแต่คนขับนี่ยังไม่ค่อยมันนะพี่น้องหวาดเสียว <laughs> โอ้ ต้องวิ่งตามวิ่งตาม อันนี้แห้งอยู่แห้งอยู่ประมาณสักยี่สิบเมตรครับ นอกนั้นหนืดต่อ โอ้ปีนร่องปีนร่อง สบายสบายครับตรงนี้ ด่านแรกเอา ด่านสองทีนี้ ไหวไม่ไหวด่านสอง ไปทางอื่นแล้วพี่น้อง ร่องนี้ไม่เอาครับ ร่องนี้โหดจัดไม่เอาไปฝั่งโน้น มาดูว่าเขาจะไปไหวไหมเอ้า คันนั้นขวางหน้าไว้อีก วูไปฝั่งไหนนั่น แกหลบครับแกหลบแกหลบ โอ้หลบไปหลบจะไหวไหม นี่เสือป่าจระเข้หรือเปล่า ไหวไม่ไหว ไปร่องใหม่เลย โอ้ผ่านผ่านผ่าน โอ้เจ้าเจ้าเจ้า โอเคครับเอาใจช่วย ทะลุรอดปลอดภัย ทุกเส้นทาง <laughs> เอาพอหอมปากหอมคอนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พามรู้มันๆครับนี่ช็อตออกตัวทางหนืดโคตรหนืดเลย ตั้งแต่เคยถ่ายคลิปมา ดูเอาครับ ร่องรอย โอ้มาเยี่ยมชมทีมงานกิจถาวรครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันทีมงานรถขุดรถดั้มของเรา สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับหากมีช็อตเด็ด ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ